สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะกับบ้านสวนคุณภัทร เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงครับผม นี่ครับ สมุนสมุนพี่น้อง สมุนสามไร่ เขากำลังให้อาหารอยู่กำลังให้แนวกินอยู่ เอาลุย โอ้แสบหลาย แสบคัก เอ้ยแนวกินเห็นบ่ อันนี้ไว้เฝ้าสวนครับนี่ซุปนี่ เฝ้าสวน อยู่ในสวนในไฮ่ ย่ามพอได้เป็นหมู่ครับพอได้ เฮาเนาะย่ามมือขึ้นก็ได้ ว่านะ เบ้ย แนวกินครับเศษอาหงอาหาร จากครัวเรือนเราเนี่ยเฮานี่แหละ แล้วก็เอามาให้กิน อันนี้ซื้อบักอันนี้บักเหนียว อันนั้นบักเจ้าอันนี้บักกำครับหมาในสวน หมาในบ้านสวนเฮา โอ้พี่น้องมื้อนี้ก็ แดด แดดอยู่มื้อนี้ฝนกับบ่ทันได้ตกอยู่ตก ตกแล้วแต่ว่าโดนเติมเนาะพี่น้อง ตกแล้วก็โดนเติมบ่ทันได้ตกทิ่มช่วงมาโดนเติมแล้ว จน อยากแบบฮ้อนๆแล้วนะรู้สึกฮ้อนๆแล้ว ครับ พาพี่น้องมาย่างมึงสวนครับผม ย่างเลาะสวนเนาะพี่น้องเนาะ ยามเดี๋ยวนี้ก็สิประมาณ สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมง เดี๋ยวนี้ก็ได้ แดดฮ้อนอยู่ แต่ว่าให้ในสวนเฮาก็ อากาศดีอยู่เย็นพี่น้องนี่ สีหกเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า มันบ่ทันได้ตัดหญ้าเดี๋ยวให้มันหลายๆก่อน คันหลายนี่ก็สิตัดหญ้านะ ตัดให้มันคุ้มดินพี่น้อง ตัดให้คุ้มดินนี่ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทองก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นต้นแม่มันมันก็บ่ใหญ่พอปานใด อันนี้ภายในสวนเฮาก็สิมีฟ้าทะลายโจรเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับผม มีฟ้าทะลายโจรพุ่นปลูก เฮาสิขยายไปเรื่อยๆ ฟ้าทะลายโจรนี่มันออก มันแบบเป็น สิว่าจังไดครับการขยายพันธุ์ของมันคือ การแพร่ของมันนี่คือ มันสิ ขึ้นมาแล้ว มันสิเป็นดอก พอมันแก่มันเป็นดอกมันบ่พอเป็นดอกมันก็สิ ปลิวไปน้ำร้อนนี่แหละพี่น้องนี่ เอามาสองต้นเด้ครับนี่ เห็นบ่เอามาสองต้นพุ่นเขียวหยงอยู่ เอามาสองต้นสามารถ ผันมันเป็นดอกแล้วมันสามารถขยายได้หลายร้อยต้นนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ หลายร้อยต้นได้ฟ้าทะลายโจรครับ เนี่ย สมุนไพรฟ้าทะลายโจรเหรอครับนี่ ฟ้าทะลายโจร เฮากะปลูกไว้ในสวนเฮา มีไว้ถ้า ให้เป็ดให้ไก่เอาไว้ถ้า รักษาเจ้าของนี่แหละเอาไว้ถ้ากินบำรุงร่างกายเจ้าของแม่นบ่ล่ะครับ นี่ เห็นบ่ อันนี้คือ ปลาฝ่าทลายโจรเฮาสิ เฮาสิให้มันใหญ่รอนี่เลยแล้วก็สิเป็นกระชงกระชาย กระชายอิหยังเฮาก็สิปลูกคือกันนะครับ แต่ว่า ปีหน้านี่แห้งสิหลายครับนี่ปีหน้าแห้งสิหลายเพราะว่าในมัน ทุกต้นสิมีในหมดแล้วมันมันก็สิปลิวเต็มแล้วพี่น้อง หลายบัดนี้ปีหน้าแห้งหลาย นี่ครับ สำหรับผู้ใดมักเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักแบบว่าการ ทำสวนเฮ็ดสวน แบบสวนวรรณเกษตรสวนปลูกป่า ปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกพวกผลไม้ ร่วมกันในป่านะครับนี่เห็นบ่กล้วยนี่หลายต้นเด้พี่น้องในป่านี่ก็ได้ มันมันก็เคี่ยเห็นบ่ มันก็เคี่ยกล้วยคือกัน มาเรื่อยๆมันก็สิแท่งออกเรื่อยๆดอกพี่น้อง เพราะว่าเราก็ปลูกมา ได้สองปีละกล้วยสองปี เห็นบ่ นี่ดิ นี่ก็เป็นหน่อกำลังน้อยๆขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆไหมครับ นี่ในสวนเราก็ปลูกผักหวานเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ผักหวานแต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ดอก ผักหวานไปเรื่อยๆ ให้มันรอดตายมันก็สิโอเคดอกผักหวานก็ได้นี่ครับกล้วย นี่กล้วยอยู่บ้านสวนกล้วยอยู่บ้านสวนก็มี อ่ากล้วยหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้อง กล้วยอยู่บ้านสวนคุณภัทรนี่มีหลายสายพันธุ์ครับผม เฮากะบ้านสวนเฮาก็สิมีกล้วยน้ำว้า ปากช่องเนาะปากช่อง ปากช่องห้าศูนย์ น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์แล้วก็ จะมีกล้วยหอมทอง สอง แล้วก็กล้วยหอมเขียว เป็นสามเนาะพี่น้อง กล้วยหอมเขียวเป็นสาม แล้วก็จะมีกล้วย กล้วย กล้วยตีบบ่ กล้วยตีบ เป็นสี่ ประมาณสี่ สี่สายพันธุ์ครับผม อยู่ในสวนเฮานี่ สี่สายพันธุ์ แต่ว่ากล้วยหอมทองมึงพี่น้องเห็นบ่ มึงเนี่ยหวีนี่โอ้ย โอ้ แบบว่าจังไหนล่ะ บ่งามนะครับบ่งามเพราะว่าเหมือน กล้วยหอมทองนี่ต้องดูแลดีๆอีหลีนี่ผมปล่อยโพดมันได้บ่งาม ก็ถือว่าเป็นต้นแม่มันนะมันบ่สมบูรณ์พร้อมพี่น้อง คือมันช่วงแล้งเนาะช่วงแล้งบางนึงแล้งที่ผ่านมาบางนึง มันก็แบบ จังไดล่ะแบบ มันก็เลยแบบลั่งนะเขาเอิ้นเนาะภาษาอีสานเขาเอิ้นลั่ง ลั่งมันก็เลยเป็นแบบบ่ใหญ่ขึ้นมาเลยจังซี่นะ มันก็เลยบ่โอเคปานใด นี่ครับ กล้วยคู่กล้วยคู่พี่น้องนี่ นี่หอมเขียวนะครับนี่ ออกออกอ่าเป็นเป็นคู่ เลยนี่ผมจงไว้ เป็นเครือเครือคู่เลยนะนี่ครับ มีสองต้นสองต้น สองต้นที่เป็นที่เป็นเครือ ติดลูกแล้วติดเครือแล้ว มันก็สิออกไม่เรื่อยแล้วพี่น้องว่าพุ่นว่าก็สิออก ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะนี่ครับผม เห็นบ่ นี่ก็กล้วยคือกันปีมันก็ออกไปเรื่อยๆออกปีออกหยังไปเรื่อยๆบักหุ่งก็สิเป็นหมากไปเรื่อยๆเห็นไหมครับนั่น ทางพุ่นกับกล้วย เป็นเครือเห็นบ่ นั่นครับผม ต้นใหญ่อยู่พี่น้องต้นใหญ่อยู่ครับ ก็เห็นบ่พุ่นเครือมันก็ใหญ่ ใหญ่พร้อม แบบว่า เพิ่นสิได้น้ำอยู่นะครับ ฝนตกน้ำพร้อมแล้วผมก็เห็นบ่ว่าน้ำบาดาล พี่น้อง น้ำบาดาลครับผมเนี่ย น้ำบาดาล เอามาแต่งเทิงพูนนะครับผม พุ่นเทิงเทิงพุ่นครับ เห็นบ่พุ่น เทิงเทิงพุ่นละเลยพุ่นไป แล้วก็ปล่อยเฮ็ดคลองใส่ไก่ นี่ครับคลองใส่ไก่ลงมา มันก็สิชุ่มชื่นพี่น้องแถวนี้ก็สิชุ่มชื่น เอาคลองใส่สูบลงคลองใส่ไก่มันก็สิไหลลงสาพี่น้องเติมน้ำ เติมน้ำในบ่อปลา ครับผม เติมน้ำในบ่อปลา เห็นไหมครับคง คงแขกดำ กะทั้งบ้านสวนเราก็สิปลูกหลายๆอย่างพี่น้องปลูกอ่าสลับกันไปปลูก มีนั่นมีนี่สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับผม มีหลายอย่าง เนี่ยจังบอกสมโองสิเราก็มีแต่ว่าท่านได้ไงได้พี่น้อง <coughs> บ่ท่านได้กิน ได้กินมากหรอกครับ บ่ท่านได้ออกดอกออกผลอยู่ ครับก็สิมี ปลูกหลายแนวนะครับนี่ต้นผงชูรส เห็นไหมครับ นี่อันนี้กล้วยตีบนี่ แห้งไงพี่น้องนี่กล้วยตีบ พุ่นนะบ่ท่านได้เป็นเครืออยู่ตัวนี้ สายอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ครับก็สิมีพริกมันบ่ล่ะพี่น้องพริก เราก็จะปลูกพริกไว้ปลูกพุ่มบักไงพี่น้องเห็นบ่ เทิงๆก็มีเทิงๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งพริกกระถางเทิงๆอันนี้พริกปลูกใส่ขี้ดินเลยปลูกใส่ต้น แต่ว่าปลูกข้างๆห้องน้ำแน่ มันก็สิซุ่มน้ำแม่นบ่พี่น้องนี่ เลาะพื้นดินนี่มันสิซุ่มมาเด้นี่เห็นบ่เพราะมันอยู่ข้าง พริกต้นนี้เลยดก เลยงาม เหมือนแบบว่าหน่วยใหญ่จังซี่นะครับเห็นบ่ หน่วยใหญ่เด้ นี่เป็นพริกกะเหรี่ยงหน่วยใหญ่ หน่วยเต็ม ซุ่มใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกแต่ว่าผมเก็บไปแล้ว นี่ครับในสวนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮากับปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกผักปลูก หยังไว้แต่กินถึงฤดู ผักเฮาก็ปลูกผักไว้แต่กินนะครับ ถึงฤดูพวกอ่าปลูกบักอื้อบางหยังสิมันบ่ละฟักทองบักอื้อนี่ เฮาก็ปลูกไว้ไว้แต่กินคือกัน เนี่ยครับต้นยางนาเนี่ยต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นพี่ใหญ่หมู่เด้นี่ คือต้นต้นใหญ่กว่าหมู่อายุอายุหลายกว่าหมู่พี่น้อง โอ้จักอิหยังกินมันดูบ่ แมงบ่พี่น้องนี่ แมงกัดบ่นี่ โอ้ผมบ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วพี่น้องเห็นบ่ นี่แมงกัดโอ้สิได้หาแนวมา มาใส่อยู่นี่ เนี่ยสิได้เอายาหยังเนาะมาใส่มันเนาะพี่น้องค่อยสิเซา ต้นนี้ก็ต้นใหญ่อยู่ จักหน่อยผมเอาเสื้อเห็ดลงอยู่ หามันได้กินเห็ดซั่นเด้ ก็สิมาตายซะเด้แมงกิน แล้วบ่เป็นหยังดอกเฮาก็มีหลายต้นอยู่ครับ ก็พอไปเรื่อยๆ ครับผม ครับอ่า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสวนนะครับเนาะ ในบรรยากาศบ้านสวนของเฮาในป่าสีเขียวของเฮา กะมื้อนี้ก็บ้านสวนคุณภัทรกับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งอันนั้นอันนี้คันผู้ใดมักคันผู้ใดอันนั้นก็ฝากติดตาม นะครับเด้อฝากกดติดตามในทาง YouTube YouTube กับบ้านสวนคุณภัทรครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผมก็จะมีคลิป มาเรื่อยๆนะครับคลิปการเฮ็ดสวนเฮ็ด อ่าสวนเกษตรนี่นะครับ คลิปหลังออกจากงานแล้วนะครับออกจากงานมาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง เตรียมตัวจังไดแบบใดก็สิมีเว้าในคลิป เว้าในอ่านี่แหละ YouTube ของผมคลิปของผมไปเรื่อยๆครับผม อ่า การอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในสวน ปลูกอยู่ปลูกกินเฮาสิพอได้กินได้อยู่บ่แล้วก็ เป็นจั่งใดออกงานมาอยู่ได้บ่ใช้ชีวิตจั่งใดครับผม ก็สิมีคำตอบในนี้หมดส่วนเนาะครับเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ บ้านสวนคุณภัทรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ อ่าสวัสดีครับ